สวัสดีครับพบกับผมกรบางเวลาในช่องบางเวลานะครับ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู หมูมะนาวกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำเลยครับ โอเคครับขั้นตอนในการทำก็เดี๋ยวเราลวกหมูกันนะครับ
เอา เอาจอด้วยนะ
ต้มน้ำ ขั้นตอนแรก นี่คือ
โอ
หมูที่เราจะทำนะครับ
้
อุปกรณ์วัตถุดิบ ต่างๆ
ฮะฮะ หายครับอันด้วยหับบันดัง
ประมาณนี้ครับ โอเคครับรอน้ำเดือด ตอนรอน้ำเดือดเราก็มาหั่นมะนาวกันนะครับก่อนนะครับหั่นมะนาวไว้ก่อน
จิบ ตัง จานดีกว่า
ใส่มะนาวสัก สองสามลูกนะครับแล้วแต่เรา ไม่พอไงอย่าค่อยใส่อีก
แม่แม่ดูดิมือออกแล้ว อาหารไปตรงกลางเจอหูออก
นี่ครับน้ำเดือดแล้วเตรียมใส่หมู นี่ ใช้แบบลวกๆเอาไม่ต้องสุกมากครับไม่ต้องสุกแบบ เนื้อแข็งอะไรเงี้ยครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะครับ ใส่หมูลงไป
ไปบอก ย่าดีกว่า ย่าบอกน้องนะ น้องนะเดี๋ยวเอาไปล้างจานก่อนนะ
เออน้องเดือดร้อนนะพี่กัปตันจะไปล้างจานก่อนนะ
เดี๋ยวพักไปล้างจานนมก่อนนะ
เออเดี๋ยวล้างเดือดนมก่อนนะ
มันเพิ่มนมเดี๋ยว
นี้ทำไม่ค่อยได้ทำนะครับเมนูนี้
ก่อนเดี๋ยวพักไปจะ
ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
นมนะ
ไม่ค่อยได้ทำกินบ่อย แต่ก็พอทำเป็นครับ ถูๆไถๆไปครับมั่วๆไปครับ ขอแค่กินได้ก็พอนะครับ ตักหมูขึ้นมาดูครับ โอเคครับอีกนิดนึง รออีกนิดนึงครับ โอเคครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาหมูขึ้นกันเลยนะครับ ครับ น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาหมูขึ้นเลยครับ
ฮะ ฟองลงมาจากไหนนะ แม่ แม่ แม่ขอเอาผ้าหน่อยแม่
อืม
ขอเอาผ้าแป๊บ
ยกใส่ถ้วยโอ้ ร้อนๆเลย เอาฟองออกหน่อย กำจัดฟองกันครับ เหลืออีกครับนิดนึง หมด เฮ้ย เราก็ได้หมูแล้วครับ เอาน้ำออกก่อน ปิดเตา ขั้นตอนต่อไปก็ มาเขาเรียกว่าอะไรวะ ปรุงรสเนาะตำพริก ใส่กระเทียมไปก่อนนะครับ ก็ใส่พริกนะครับ ใส่หมดเลย ใส่ใช้พริกขี้หนูใช่ไหมครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เอาแค่เราแบบรู้ว่าโอเคแล้วก็พอนะครับ ใกล้จะได้แล้วครับ เหลืออีกนิดนึง
แม่
โอเคแล้วครับ มาลูก มาพ่อถอดเสื้อให้ ตำพริกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วก็อย่ามาปรุงรสกันนะครับ ส่วนผสมก็มี มะนาว น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล เราจะใส่น้ำตาลไปก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำปลาสองช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อน ก็เดี๋ยวมาบีบมะนาวใส่กันนะครับ อันนี้หั่นไว้สองลูกนะครับ บีบไปเลย เขาทำกันอย่างนี้ใช่หรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ เชฟบอกใช่นะครับ แล้วก็คลุกเคล้า แล้วก็ชิม อืม ลองชิมเองนี่ไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ รู้อย่างเดียวว่าเผ็ดอ่ะ ไม่ได้ครับใส่น้ำปลาน้ำปลาเพิ่มไปช้อนหนึ่ง ไม่ได้ครับ เพิ่มมะนาวอีกลูกหนึ่ง แล้วอีกครึ่งลูก ยังไม่ได้ครับ ใส่น้ำตาลอีกเพิ่มอีกช้อนหนึ่ง เค็มเกินเชฟบอกเค็มเกิน เรามาดูนะครับว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้นะครับ
ใครใส่ให้อ่ะ
หา ปาน
ฮะ
หาปานเอง
ใส่เองเหรอ
ดูอย่างเดียวว่าเผ็ดครับโอเคครับได้แล้ว ก็มาราดเลยนะครับ ทำคล้ายๆกับกุ้งแช่น้ำปลาเลยครับ แต่อันนี้ หมูมะนาวนะครับ อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หมาวมะนูหมูมะนาวครับ มันแต่งหน้านิดนึง ให้พอได้สวยๆนะครับ นี่ ว้าว สุดยอด โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับเมนูหมูมะนาวของเรานะครับดูครับน่ากินไหมครับ โอ้ เมนูช่วงโควิดที่ออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับทุกคน และถ้าใครชอบนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ